คนละส่วนกันครับ คนละส่วนกัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนำชัยเพื่อนเกษตรนะครับ วันนี้เป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมจะพาทุกท่านมาเรียนรู้เรื่องราวของการทำการเกษตรนะครับและอาชีพต่างๆ ที่อยู่ด้านหลังผมครับ เขากำลังขายอะไรกันอยู่นะครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ กับร้านโตดี เมล็ดพันธุ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าเขาขายอะไรกันอยู่นะครับ แล้วก็เขาขายไปที่ไหนบ้างเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมครับไปไปดูนะครับ ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปชมครับสวนนี้เขามีอะไรบ้าง สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ พี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับพี่ชื่ออะไรครับ
ครับชื่อเน้นนะครับร้านโตดีเมล็ดพันธุ์คอนสารครับ
ที่นี่ที่ไหนครับพี่แนะนำสักหน่อยครับ
อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิครับ
อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิใช่ไหมครับ
ครับผม
วันนี้เห็นผ่านมาเส้นนี้พอดีก็เลยว่าจะเข้าไปชมหน่อยว่าที่นี่เลี้ยงปลูกอะไรบ้างนะครับแล้วก็ขายอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพาไปดูหน่อยครับ ไป
ครับผม
ไปชมกันครับ
ครับนี่ก็จะมีต้นกล้านะครับส่วนมาก
เยอะแยะเลยนะครับอันนี้ก็
อันนี้ก็เป็นพวก
สวยๆเลยครับ
อันนี้เป็นเคลเป็นเคลเป็นคะน้าต่างประเทศอะไรเงี้ยครับ
คณะต่างประเทศ
ครับผมกินใบปั่น
อ๋อ
ปั่นกินใบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ก็ปลูกปลูกโชว์ใช่ไหมครับเนี่ย
อันนี้ปลูกโชว์
ปลูกโชว์
พวกขายก็มีครับ
โอ้นี่ครับฝั่งนี้ครับท่านผู้ชมเยอะแยะเลย
ครับ
ท่านผู้ชมครับ
เคลก็จะมีหลายพัน
อืมนี่ฮะ ปลูกโชว์เพื่อให้ลูกค้าได้เห็นนะครับ
ครับ ครับตัวนี้เป็น
อยู่ในหน้าบ้าน
เป็นผักที่มีโปรตีนสูง
อืม
คนสำหรับคนที่รักสุขภาพอะไรไม่กินเนื้อสัตว์อะไรเงี้ย
ปลูกมานานหรือยังพี่อยู่ที่นี่ครับ
ผมเปิดร้านมาเข้าปีที่ปีนี้กำลังจะเป็นปีที่สามครับ
ปีที่สามแล้ว
ครับผม
มีอะไรบ้างครับพาชมสักหน่อยครับพี่
อันนี้ก็เป็น
โซนนี้
ล็อกนี้ก็จะเป็น มะเขือพวงไร้หนามพันธุ์ นู่นนู่นครับอันนี้เป็น สูง
อืม
มะเขือพวงไร้หนามที่ขึ้นรถไปเมื่อกี้นะครับ
ที่ขายเนี่ยนะครับ
ครับผมแม่โจ้นิรมิตพันธุ์ไร้หนาม
โอ
ตัวนี้นิยม
้ พันเมโจ้ใช่ไหมครับ
แม่โจ้นิรมิตครับ
ที่เราขายไปเมื่อกี้นะครับกำลังขึ้นรถเลยเนาะเมื่อกี้นะครับ
ครับผม ครับผมตัวเมื่อกี้แหละ ครับ อันนี้ออเดอร์
ขายส่งไปที่ไหนนะพี่
ตัวนี้เถ้าแก่เขาจะส่งไปเชียงราย
เชียงรายใช่ไหมครับเขารับซื้ออีกทีนึงนะครับ
ครับ ครับ ครับนี่ก็เป็นดาวเรือง ดาวเรืองตัดดอกดอกใหญ่ครับ
อันนี้ กล้าพันดาวเรืองนะครับ
ครับ ตัดดอกดอกใหญ่มีสองสีสีส้มกับสีเหลือง
อืม ขายดีไหมพี่ต้นดาวเรืองช่วงนี้
ดาวเรืองก็ดีครับเพราะว่าเขาดอกมันใหญ่เขาตัดขายดอกละบาท
ดอกละหนึ่งบาทหมายถึงว่าถ้าได้ผลผลิตแล้วอันนี้คือดอกละหนึ่งบาทใช่ไหมครับ
ครับดอก หนึ่งบาทถึงสองบาทครับ
โอ้
ครับ
ถ้าพูดถึงเนาะแบบคิดเล่นๆแล้วกัน
ครับ แต่แต่เมล็ดแพงเมล็ดเมล็ดหนึ่งบาทห้าสิบตังค์
บาทห้าสิบตังค์ก็แพงแต่ถามว่าหนึ่งต้นก็
ครับ
ประมาณกี่ดอกนะฮะหนึ่งต้น
ต้นเยอะอยู่ครับแต่ว่าแต่ว่าดอกมันดอกใหญ่ครับตอนเราไปตัดขายได้ดอกละบาทสองบาทนะ
เยอะอยู่เนาะ ถ้าคิดเล่นๆเนาะถ้าปลูกได้หนึ่งแสนดอกก็ได้หนึ่งแสนบาท
ครับ ครับผม
ถ้าบอกว่าดอกละสองบาทก็สอง
ประมาณนะ คูณเข้าไป
คูณเข้าไปโอ้โหนะครับก็
ครับ
เป็นรายได้เช่นกันนะครับในเรื่องของดอกดาวเรืองเนาะนะครับ ไปไปดูฝั่งนู้นบ้างครับมีอะไรบ้างครับพี่
นี่ล็อกนี้จะเป็นมะเขือพวงทั้งหมดเลยไปล็อกใหม่ก็ได้
มะเขือพวง ขายส่งไปเชียงรายนะครับมะเขือพวง
อันนี้รุ่นต่อไป
<laughs>
<laughs> เขา
นี่ครับชุดมะเขือพวง
ครับ
พันธุ์เมล็ดกล้าต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นพันธุ์อะไรบ้างครับพี่ที่เอามาปลูกนะครับ
มะเขือพวงนี้ใช้พันเดียวครับแม่โจ้นิรมิตอย่างเดียวเลยครับ
โอ้
นี่เป็น
โจเนรมิตอย่างเดียวเลยไม่ไม่มีอย่างอื่นใช่ไหมครับ
ครับ ไม่ครับ
อืม
เพราะปลูกออกมาเนี่ยเขาจะรู้เลยแล้วลูกสวนรู้เลย นี่เป็นโซนสลัด สลัดแก้วครับวันนี้
โซนสลัด
สลัดแก้วกรีนโอ๊ก คะน้ากะหล่ำ
อ
บืรอกโคลี
ม
แต่ช่วงนี้คะน้ากะหล่ำไม่ค่อยบูมเท่าไหร่เพราะว่าเข้าหน้าร้อนแล้ว
ก็ไม่ค่อยมีใครนิยมปลูกใช่ไหมครับช่วงนี้เนาะ
ครับ
ใกล้เดือนเมษาแล้วนะครับท่านผู้ชมอันนี้เดือนเมษาแล้วนะฮะ
ครับเพราะว่าอากาศร้อนเขา มันปลูกได้อยู่แต่เขาไม่ค่อยนิยมกันมันรักษายาก
อ๋อ
ถ้าหน้าหนาวมันจะสวย
เพราะช่วงที่กระหล่ำขายดีๆก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะ
ครับผมหน้าหนาวประมาณตุลา
ช่วงนี้หน้าร้อนก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ
นี่ก็จะเป็น
มาดูฝั่งนี้ครับท่านผู้ชม
พริก พริกแถวคอนสารเรียกพริกส้มครับ
พริกส้ม
พริกส้ม
ลักษณะเป็นแบบไหนครับพี่พริกส้ม
พริกส้มจะเป็นเมล็ดขาวๆพริกป๊อปนะครับ
อืม
ภาษากลางเรียกพริกป๊อป
พริกส้มก็คือครั้งแรกมันจะเป็นเมล็ดขาวๆก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เริ่มเป็นสีส้มแล้วนะฮะ
ครับแล้วก็แดงสุก
อ๋อขายดีนะผมเห็นตลาดนี่นะครับ
ครับเนี่ยครับนี่นี่ติดจองหมดแล้วครับ
โอ้
ติดจองหมดแล้วเพราะยังไม่ทัน
แต่ว่าเขายังไม่มารับใช่ไหมครับเนี่ย
หลังสงกรานต์ครับอันนี้ก็เถ้าแก่จากเชียงรายเหมือนกัน
หลังสงกรานต์ อืมโอ้ขายไปไกลนะครับ
ครับเขาวิ่งมาเอาเองเลย
ที่นี่ที่นี่ขอนแก่นนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าขายไปเชียงรายเห็นไหมฮะ
ครับ
โอ้สุดยอดครับ
นี่ก็เป็นมะเขือพวงรุ่นต่อไปก็
มาดู
มัน
อันนี้มะเขือพวง
<laughs> แต่ยังไม่ติดดีเท่าไหร่มันอากาศร้อนด้วย
อืม นี่ครับมาดูใกล้ๆเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพามาดูฮะ นี่ครับ ถามในใจลึกๆทำการเกษตรแบบนี้มีความสุขไหมครับพี่
ครับผม แต่ก่อนผมก็ทำงานอยู่กรุงเทพอะผมก็เป็นช่าง
อืม
ผมก็เรียนจบช่างมาผมก็
นี่ครับพี่เขาเป็นช่างนะยังมาทำการเกษตรเลยฮะผมก็เป็นช่างนะครับ
แต่แต่แฟนผมจบเกษตรมาไงครับ
<laughs> อ๋อ
จบจากมอเกษตรศาสตร์เขามาสายตรงอันนั้นนะ
โอ้สายตรงเลยเนี่ยฮะ
ครับเขามีความรู้ทางเกษตรทางยาทางอะไร
อืม
อันนี้เป็นโซนมะเขือครับ
นี่ครับไปดูครับ
จากนี่ไปเป็นมะเขือหมดเลย
เป็นมะเขือ
เป็นต้นกล้า ของแท้จากบริษัทเลยครับ
อืม
ปลูกแล้วตรงตามสายพันธุ์มีมะเขือมีหลายแบบ
เป็นมะเขือพันธุ์อะไรบ้างครับพี่พี่
มี ครับผม มีมะเขือมะมะเขือลายคางกบครับเขาจะเรียกครับมะเขือลายนะครับ
อ๋อ มะเขือลาย
แล้วก็เป็นมะเขือขาว
ที่เป็นเหมือนคล้ายๆมะเขือกรอบเลยเหรอพี่คล้ายกันไหมเป็นแบบไหนฮะ เนี่ยมาดูมาดูพันธุ์โอ
ที่ใส่ทำทำพะแนงทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ มะเขือลาย
ครับผม
เหมือนแกงพะแนงแกงเขียวหวานต้องใช้มะเขือเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับมี มีขาวกับมีลาย
โอ
ถ้าเป็นมะเขือกินกับน้ำพริกก็จะเป็นมะเขือเขาเรียกมะเขือตอแหลอะไรครับลูกมันเล็ก
้ อืม
ลูกละคำ อันนี้ก็ เตรียมไว้จะเข้าฤดูกาลปลูก เพราะว่าหลังเมษาไปจะเป็นฤดูกาลปลูกที่ซูมเข้าไป
โอ
เพราะว่าเฒ่าแก่เขาจะมารับไปปลูกให้ลูกสวนปลูกแล้วก็ส่งขอนแก่น
้ อันนี้คือส่งเข้าอำเภอเมืองขอนแก่นใช่ไหมครับ
ครับตลาดขอนแก่นไม่งั้นก็ไปอุดรครับ
อื
แต่เฒ่าแก่เขาใช้เยอะครับเป็นพันถาดอะไรนะครับ
ม เถ้าแก่ก็มารับซื้อของพี่เนี่ยนะอ๋อ
ครับผมเพราะว่ามันเป็นของแท้ครับปลูกแล้วตรงตามสายพันธุ์เนี้ย
นี่ครับ อันนี้ก็ทำง่ายๆนะครับเห็นไหมแปลงลอยฟ้า <laughs> ลอยมาประมาณเข่าเลยฮะ
ครับ
ก็เป็นเส้นลวดใช่ไหมครับเนี่ยอืมแล้วก็มาวาง วางแบบนี้นะครับท่านผู้ชม
ครับ
นี่ฮะ นี่ครับง่ายๆเลย บางคนก็เอาไว้กับดินบางคนก็ลอยแบบนี้
ครับถ้าไว้กับดินจะ คุมโรคยาก
อืม หมายถึงว่ามันมีเชื้อรา มีอะไรมาใช่ไหมครับ
ครับผมเชื้อราครับในดิน ราแมลงหอยทากอะไรเงี้ยครับ
อ๋ออ๋อ ถึงว่าอยู่ปรับระดับขึ้นมานะครับ
ครับ มันจะมีแซมพริกหน่อยนึงพริกก็ติดจองครับอันนี้ติดจอง
ติดจองอีกแล้ว
ติดจองเพราะว่าหลังสงกรานต์จะมาเอา
ขายดี นะครับไปดูพริกกันบ้างฝั่งนี้
ครับ เพราะว่ารับเพาะ
พริกนี่พันธุ์เดียวกันทั้งหมดใช่ไหมพี่หรือว่าแยกสายพันธุ์มา
พริกพริกมีหลายพันธุ์ครับมีทั้งพริกป๊อปพริกกะเหรี่ยง พริก
อ๋อ
หอมการอะไรเงี้ยครับแล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าสั่งออเดอร์มา
ครับ
บางทีก็เพาะติดหน้าร้านไว้ บางทีก็ตามออเดอร์
ปีปีนึงนี่ขายหมดไหมครับพริกเนี่ยพี่
ก็หมดอยู่ครับผมก็เพาะไปเรื่อยๆเป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นไป
หมด ถ้าสมมติว่าถาดหนึ่งเนี่ยครับราคาเท่าไหร่ครับพี่ลืมถามราคากันไปเผื่อท่านผู้ชมเขาสนใจ
ถาด ถาดหนึ่งอยู่หน้าร้านก็ขายประมาณหนึ่งร้อยบาทครับ
ถาดละหนึ่งร้อยประมาณกี่หลุมอะครับทั้งหมดเนี่ย
ครับผม มีร้อยห้าหลุมครับ
ร้อยห้าหลุมนะครับท่านผู้ชม
อ่าถ้าเป็นมีจำนวนมาก็จะมีส่วนลด อ่าครับแล้วแล้วแต่
อืมสั่งแบบว่าจำนวนเยอะๆใช่ไหมฮะ
ครับผมประมาณนั้น มีจำนวนมีเมล็ดพันธุ์มาให้อย่างเงี้ย เราก็มีส่วนลดให้
อืม
หมดแล้ว
นี่ครับทั้งหมดเลยฮะ
ครับ
ณโซนนี้
ครับ
ในพื้นที่ประมาณกี่ไร่ครับพี่ถึงไร่ไหมเนี่ย
น่าน่าจะสองงานหน่อยๆนะ
ประมาณสองงานนะครับไม่ถึงไร่เนาะ
ครับผม ครับ
สร้างรายได้ตลอดปีนะครับ ในการปลูก
ก็
นะครับพืชพันธุ์ทางการเกษตรเนาะ
พอได้อยู่
นะครับ ก็ถือว่าเป็นอาชีพอย่างหนึ่งเนาะพี่เนาะ
ครับพอพอหนีจากกรุงเทพได้อยู่
นะครับ หนีจากกรุงเทพได้นะครับอันนี้ก็คนกรุงเทพมาก่อนใช่ไหม
<laughs> ครับ
หนีจากกรุงเทพมานะครับ มาทำการเกษตร นะครับ ชมบรรยากาศแบบช่วงนี้ก็ช่วงหน้าร้อน แต่ว่าอากาศปีนี้รู้สึกว่าอากาศดีอยู่นะครับ มีฝนตกบ้างนะนะครับ
ครับ
หน้าร้อน อากาศดีมากนะครับ ก็วันนี้นะครับพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมเรื่องราวของการทำการเกษตรอีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ตลอดปีได้แบบนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่เนตรไปอย่างสูงนะครับแล้วก็
ครับผมครับ
วันนี้นะครับ ทางช่องนำชัยเพื่อเกษตรนะครับ ผมหนึ่งนำชัยนะครับ กับพี่เนตรต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ